คลิปนี้พามาชมภาพมุมสูงของเจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ครับ ของทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับผมเนาะ กับโคกหนองนาพิกัด บ้านสูงเนินครับหมู่บ้านจะเนียงครับตำบลสูงเนิน กับการทำงานขุดโคกหนองนาของพวกเราครับ ให้ดูใกล้ๆครับเสียงกระหึ่ม ให้ดูการทำงานความเร็วความแรงของเจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ครับ กับมือ control ของทีมงานพวกเรา เสียงกระหึ่มเลยครับผม ให้ดูใกล้ๆครับแต่ว่าอยู่ภาพมุมสูงครับผม พวกเราทำงานใช้โหมดพิเศษตลอดครับคือขุดเร่งที่สุดครับผม ไม่ต้องเสียดายประหยัดน้ำมันแล้วครับผม เอาให้มันคล่องที่สุดแล้วครับ การทำโคกหนองนานี่ไม่ใช่ว่ามีทักษะในการขุดเจาะอย่างเดียวครับผมต้องมีการ รูปแบบของการแต่ง slope แต่งคันแต่งความลาดเอียงครับเนาะใช้หลังปุงกีข้างปุงกีเพื่อที่จะ รีดคันรีดความ slope ความเอียงขององศาครับเนาะ มันเลยทำให้งานยากขึ้นครับผมเนาะ บางท่านบางคนบางหจกบางทีมงานไม่อยากทำเพราะอย่างนี้เลยครับ ต้องมารูปมาเกาให้เสียเวลา แต่พวกเรา ทำได้ครับไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวพามาดูมุมนี้ครับวันนี้อยู่ด้านบนครับ บนกองดินที่เขาทิ้งขึ้นมายังไม่ได้เคลียริ่งกันเลยขึ้นมาอยู่ข้างบน นี่ครับ เจียจะเนียบครับผมการ มือนิ่งครับผมเนาะเวลาเรารีด รีดแล้วก็เหมือนกับว่าดึงดินดึงอะไรเนี่ยคือจะวางปุ้งกีได้นิ่งมากครับ ก็คือองศาของปุ้งกีที่วางอันนี้อย่างนี้ครับรีดปื๊ดเนี่ยคือน้องเข้าใจแล้วก็น้องก็เหมือนกับว่ารีดทุกวันเนาะ ประสบการณ์ก็มีแล้วก็ความสามารถก็มีแล้วก็ทำง่ายขึ้นครับเนี่ย ดึงเวลาดึงเนี้ยถ้าบางคนไม่เป็นนี่ก็จะดึงแล้วมันจะมีดึงปักลงไปครับกับวางปุ้งกีไม่ได้ครับแต่น้องทำได้ครับ ฝีมือเลยครับผมเนาะนี่ฮะ ไม่ต้องใช้เรื่องตลับมงตลับเม็ดครับกะเอาความเคยชินเลยครับว่าสองเม็ดควรจะอยู่แค่ตรงไหนตรงไหนครับเนาะ เนี่ยมาดูใกล้ๆครับ กับงานโคกหนองนาที่ทีมงานเราสงัดถนัดครับผมเนาะ จะดูความเร็วครับวงสวิงของเจ้าเจดครับ อาจารย์เจดเรซซิ่งครับนี่ฮะฉายาเขาเพราะความเร็วความแรงของ มือ control ครับก็เลยได้ฉายาเรซซิ่งครับผมเนาะ ถ้าเป็นอาจารย์ปลั๊กอาจารย์ปลั๊กสายโหดครับ นี่ฮะ อาจารย์ปอนสายจกครับจกตรงไหนแตกตรงนั้นครับอาจารย์ปอน จกตรงไหนแตกตรงนั้นครับ แต่ถ้าเป็นอาจารย์ไม้ก็ต้องเป็นอาจารย์ไม้สายลูบครับ อาจารย์ไม้เนี่ยจะลูบจะคลำครับบรรจงลูบบรรจงคลำมือน้อยๆบรรจงลูบบรรจงคลำครับแต่ว่าอาจารย์เจตนี่คืออาจารย์เจตเรซซิ่งครับความเร็วความแรงก็ต้องยกให้ อาจารย์เจตครับ การขับแมคโครต้องอดทนนะครับเนี่ยบางทีอยู่คนเดียวทั้งวันครับผม อย่างผมก็มา ออกแบบหน้างานช่วยกันปรึกษาหรือเรื่องการโยนดินแล้วก็ ต้องไปงานหน้างานอื่นต่อก็น้องๆก็ต้องเฝ้า แมคโครคนเดียวไม่ใช่ว่าเรื่องสนุกนะครับเนาะตั้งทำงานคนเดียว ต้องมีอารมณ์ศิลปินนะครับถึงทำงานได้เนาะ ได้ฟันใหม่ก็ฟันกำลังคมเลยครับตอนนี้ รับมา รับมาได้ห้าหกวันแล้วคมกริบเลยครับตอนนี้แหลมปึ๊บเลยครับ กับฟันเจ้าโกเบโก้ เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ครับเราไปซื้อที่ศูนย์มาครับวันนั้น จะได้โครงแบบที่สุดครับ ศูนย์อารยะที่สุรินทร์ครับผมอยู่ใกล้เคียงเราเลยฮะ พวกเราออกที่ศูนย์อารยะสุรินทร์ครับ อีกแป๊บเดียวครับก็จะจบแล้วครับบ่อนี้ เดี๋ยวดูบรรยากาศครับผมเนี่ย วันนี้เห็นพยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะตกครับของพวกเราก็สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษโคราชฝั่งอีสานเนี่ยก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับ ที่ฝนจะตกครับ การทำงานขุดโคกหนองนาถ้าเจออุปสรรคเรื่องฝนนี่คือเราจะลำบากเลยครับผมต้องดินเฉอะแฉะแข่งขันยากครับเดินยาก ขุดยากครับผมนี่ก็เร่งเต็มที่ครับเพื่อที่จะให้ทำงานเสร็จก่อนฝนฟ้าครับฝนที่จะมาครับเนาะ นี่ก็เดือนปลาไปเดือนสิงหาแล้วครับจะกันยาอยู่แล้วครับผมถ้า ขุดได้ก็ถือว่าดีสุดแล้วครับ สำหรับโคกหนองนาโมเดล บางหอจกท่านจอดไปหมดแล้วครับพวกเรายังมีงานทำก็ถือว่าโชคดีที่สุดแล้วครับผม ฝากผลงานด้วยนะครับทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมงานให้เป็นกำลังใจให้น้องๆได้ทำยูทูบต่อครับผมเนาะ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ